สำนักงานเกษตรอำเภอแก้งคร้อ นำโดยนางทองวรรณ ลีกอก เกษตรอำเภอภูเขียว รักษาราชการแทนเกษตรอำเภอแก้งคร้อ พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรอำเภอแก้งคร้อ ดำเนินงานตามระบบส่งเสริมการเกษตร โดยในปีงบประมาณ 2565 สำนักงานเกษตรอำเภอแก้งคร้อ ได้ดำเนินงานภายใต้กลุ่มงานทั้งหมด 5 ส่วน ดังนี้ กลุ่มยุทธศาสตร์และสารสนเทศ กลุ่มส่งเสริมและพัฒนาเกษตรกร กลุ่มส่งเสริมและพัฒนาการผลิต กลุ่มอารักขาพืช และฝ่ายบริหารทั่วไป กลุ่มงานยุทธศาสตร์และสารสนเทศ 1. ขับเคลื่อนงานส่งเสริมการเกษตรในรูปแบบ T&V System โดยมีเป้าหมายร่วมกันคือ เกษตรกรอยู่ดีมีสุขอย่างยั่งยืน 2. โครงการศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร สพก ได้ดำเนินงานตามแผนงานโครงการดังนี้ กิจกรรมที่ 1 การพัฒนาศักยภาพสพกหลักและสพกเครือข่าย จำนวน 3 ศูนย์ ได้ดำเนินการคัดเลือกสพกที่จะได้รับงบสนับสนุนเรียบร้อยแล้ว กิจกรรมที่ 2 พัฒนาเกษตรกร จัดกระบวนการเรียนรู้ให้กับเกษตรกรผู้นำจำนวน 30 ราย ณ บ้านหนองไร่ ตำบลหนองสัง อำเภอแก้งคร้อ จังหวัดชัยภูมิ เรียบร้อยแล้ว กิจกรรมที่ 3 สนับสนุนการให้บริการของสพกหลักและเครือข่าย สำนักงานเกษตรอำเภอแก้งคร้อ ได้จัดงานวันถ่ายทอดเทคโนโลยีเพื่อเริ่มต้นฤดูการผลิตใหม่ Field Day ในวันที่ 20 มกราคม 2565 ณ สพกเครือข่ายศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงบ้านหนองไร่ ตำบลหนองสัง อำเภอแก้งคร้อ จังหวัดชัยภูมิ ซึ่งมีพืชผักเป็นสินค้าหลัก โดยมีเกษตรกรเข้าร่วมงานจำนวน 100 ราย ฐานการเรียนรู้จำนวน 5 ฐานการเรียนรู้ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้เกษตรกรมีการนำเทคโนโลยีและข้อมูลในการผลิตทางการเกษตร นำไปสู่การลดต้นทุน เพิ่มประสิทธิภาพและคุณภาพผลผลิต กิจกรรมที่ 4 ประชุมคณะกรรมการเครือข่ายสพกระดับอำเภอ โดยได้ดำเนินการจัดประชุมเสร็จเรียบร้อยแล้วจำนวน 2 ครั้ง ครั้งที่ 1 วันที่ 12 มกราคม 2565 ครั้งที่ 2 วันที่ 18 มกราคม 2565 3. โครงการปรับปรุงข้อมูลทะเบียนเกษตรกร ปี 2565 โดยได้ดำเนินกิจกรรมการวาดแปลงเพาะปลูกของเกษตรกร โดยมีเป้าหมายการดำเนินการในไตรมาสที่ 1 จำนวน 2,688 แปลง 4. การเผยแพร่ข่าวสารประชาสัมพันธ์ สำนักงานเกษตรอำเภอแก้งคร้อได้ดำเนินการจัดทำข่าวเพื่อเผยแพร่ประชาสัมพันธ์งานด้านการเกษตรอย่างต่อเนื่อง 5. สำนักงานเกษตรอำเภอแก้งคร้อได้รับคัดเลือกให้เป็นอำเภอนำร่องตามแนวทางการขับเคลื่อนระบบส่งเสริมการเกษตร ผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ อีสาน e-Extension โดยได้ดำเนินการจัดเวทีชุมชนไปแล้ว1ครั้ง ในวันที่ 9 กุมภาพันธ์ 2565 โดยได้คัดเลือกเป้าหมายในพื้นที่ตำบลหนองสัง อำเภอแก้งคร้อ จังหวัดชัยภูมิ 2. กลุ่มส่งเสริมและพัฒนาเกษตรกร 1. งานส่งเสริมวิสาหกิจชุมชน ดำเนินงานต่อทะเบียนวิสาหกิจชุมชน และเครือข่ายวิสาหกิจชุมชน จำนวน 170 กลุ่ม เสร็จเรียบร้อยแล้ว ดำเนินงานประเมินศักยภาพวิสาหกิจชุมชนที่จดทะเบียนในระบบสารสนเทศ วิสาหกิจชุมชน จำนวน 203 กลุ่ม ดำเนินการเสร็จเรียบร้อยแล้ว ดำเนินงานเพิกถอนทะเบียนวิสาหกิจชุมชน เครือข่ายวิสาหกิจชุมชน ปี 2565 ตามเป้าหมายตัวชี้วัดเกษตรจังหวัดรอบที่ 1/2565 จำนวน 4 กลุ่ม ดำเนินการเสร็จเรียบร้อยแล้ว 2. งานองค์กรเกษตรกร 3 ก ดำเนินงานปรับปรุงข้อมูลกลุ่มส่งเสริมอาชีพการเกษตร กลุ่มแม่บ้านเกษตรกร และกลุ่มยุวเกษตรกร ในระบบสารสนเทศ การบันทึกแบบฟอร์มการสำรวจและประเมินคุณสมบัติ Smart Farmer ของเกษตรกร ผู้เข้าร่วมโครงการพัฒนาเกษตรกรปราดเปรื่อง Smart Farmer อยู่ระหว่างดำเนินการ กลุ่มส่งเสริมและพัฒนาการผลิต 1. โครงการระบบส่งเสริมการเกษตรแบบแปลงใหญ่ อำเภอแก้งคร้อดำเนินงานโครงการระบบส่งเสริมเกษตรแบบแปลงใหญ่ ตั้งแต่ปี 2559 ถึง 2565 จำนวน 24 กลุ่ม เกษตรกร 1,774 ราย พื้นที่ 14,450 ไร่ จำนวน 5 ชนิดสินค้า ผลการดำเนินงานตามกิจกรรมและเป้าหมาย เพื่อจัดเวทีวิเคราะห์ จัดทำแผนรายแปลง จัดทำแผนธุรกิจ ปรับปรุงข้อมูลพื้นฐานแปลง และฝึกอบรมถ่ายทอดความรู้แก่เกษตรกร จำนวน 4 กลุ่ม เสร็จเรียบร้อยแล้ว ภายในเดือนธันวาคม 4 2. โครงการยกระดับแปลงใหญ่ด้านเกษตรสมัยใหม่และเชื่อมโยงตลาด ผลการดำเนินงานของอำเภอแก้งคร้อ มีแปลงใหญ่ที่ประสงค์เข้าร่วมโครงการจำนวน 16 กลุ่ม แบ่งตามชนิดสินค้าได้ดังนี้ 1. ข้าวจำนวน 11 กลุ่ม 2. พืชไร่จำนวน 4 กลุ่ม งบประมาณรวมทั้งสิ้น 41,176,290 บาท โดยได้รับการตรวจสอบบัญชีโครงการกลุ่มแปลงใหญ่ โดยสำนักงานตรวจบัญชีสหกรณ์ชัยภูมิ เสร็จเรียบร้อยแล้วทุกกลุ่ม และอยู่ระหว่างการดำเนินการปิดรอบบัญชี และจัดส่งงบการเงินนิติบุคคลแปลงใหญ่ โดยสำนักงานจัดทำบัญชี หรือผู้จัดทำบัญชีนิติบุคคลแล้วทุกกลุ่ม 3. โครงการส่งเสริมการผลิตสินค้าเกษตรตามมาตรฐาน GAP อำเภอแก้งคร้อมีเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการจำนวน 30 ราย ซึ่งได้ดำเนินกิจกรรมอบรมเกษตรกรเข้าสู่ระบบมาตรฐาน GAP และศึกษาดูงานเสร็จเรียบร้อยแล้ว อยู่ระหว่างการตรวจประเมินแปลงจากกรมวิชาการเกษตรจำนวน 30 ราย 4. กลุ่มอารักขาพืช 1. โครงการเพิ่มประสิทธิภาพการควบคุมโรคใบด่างมันสำปะหลังแบบครอบคลุมพื้นที่ ในพื้นที่ตำบลท่ามะไฟหวาน 2. โครงการพัฒนาธุรกิจบริการดินและปุ๋ยเพื่อชุมชน One Stop Service โดยได้ดำเนินกิจกรรมดังนี้ 1. อบรมเกษตรกรเป้าหมายตำบลช่องสามหมอจำนวน 2 ครั้ง 2. จัดเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้จำนวน 2 ครั้ง 3. ดำเนินการตรวจวิเคราะห์ดินให้เกษตรกรจำนวน 482 ราย 4. ผสมปุ๋ยสั่งตัดและจำหน่ายให้กับสมาชิกศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชนจำนวน 12 ตัน 5. ฝ่ายบริหารทั่วไป สำนักงานเกษตรอำเภอแก้งคร้อได้รับการจัดสรรงบประมาณรายจ่ายประจำปี 2565 ครั้งที่ 1 จำนวน 5 โครงการ งบประมาณทั้งหมด 73,070 บาท ผลการเบิกจ่ายงบประมาณ 72,070 บาท คิดเป็น 98%